ถ้าคุณนะคะเป็นพนักงานประจำอยู่ แล้วกำลังนึกนะคะว่าอยากจะสร้างเงินล้านได้ เพราะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าแค่อาชีพพนักงานประจำรายเดือน หลักหมื่นหมื่นห้าหรือแม้ก็สองสามหมื่นไม่สามารถที่จะทำให้คุณมีเงินล้านได้ ดังนั้นนะคะ วิธีที่โค้ชจะมาบอกเลยคือตัวโค้ชเองก็ไปถึงตรงนั้นด้วยพนักงานประจำเหมือนกับคุณนั่นแหละค่ะโค้ชนะคะเริ่มจากการที่พาตัวเองค่ะ เข้ามาศึกษาในเรื่องการทำออนไลน์ แล้วก็ดูนะคะว่าคนที่ทำออนไลน์แล้วประสบความสำเร็จเขาทำกันรูปแบบไหน ข้อที่หนึ่งเลย คนที่ทำออนไลน์แล้วประสบความสำเร็จเขาเริ่มจากการที่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร รู้ว่าตัวเองเชี่ยวชาญด้านไหน อย่างเช่นโค้ชนะคะ เชี่ยวชาญเรื่องความรักระหว่างสาวไทยกับต่างชาติ เพราะโค้ชเคยคบกับต่างชาติ แล้วก็มีแฟนต่างชาติ ดังนั้นโค้ชจึงรู้ข้อมูลกับสิ่งนี้ แล้วตัวโค้ชเองนะคะ ก็เรียนต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ จนลึกเข้าไปถึงสมองผู้หญิงผู้ชายเขามีกลไก การทำงานยังไงการหลั่งฮอร์โมน คือเอาให้รู้ว่าคุณสนใจด้านไหน แล้วคุณศึกษาในเรื่องนั้นอย่างทะลุปุโป่ง ไม่ใช่แค่ผิวเผินค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ step ถัดไปข้อที่สอง เมื่อคุณรู้ว่าคุณชอบอะไร ให้คุณทำคอนเทนต์ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนั้น ในเรื่องนั้นในการแก้ปัญหาให้กับคน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าอย่างโค้ชเองนะคะทำในเรื่อง relationship หรือว่าความรักใช่ไหมคะ ปัญหาของคนคืออะไร คนอกหัก อ่ะยกตัวอย่างคนอกหัก เขากำลังหาทางออก เขาอยากจะรู้ว่าจะทำยังไงเขาถึง move on ได้ไว จะทำยังไงเขาถึงผ่านจุดนี้ไปได้ คุณก็ให้แง่คิด คุณก็แก้ปัญหาให้กับเขา วิธีการว่าจะทำยังไงนะคะ นี่คือการสร้างคอนเทนต์ออกมาค่ะ ข้อที่สามนะคะ เมื่อคุณเชี่ยวชาญและเมื่อคุณทำแบบนี้ สิ่งที่คุณจะทำต่อไปเพื่อที่จะแตะเงินล้านคือ คุณสามารถทำแบบนี้ค่ะ เรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ เมื่อคุณทำเรื่อยๆ สม่ำเสมอ คุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนั้น จากนั้นก็จะมีผู้ติดตามคุณเยอะมากขึ้น ผู้ติดตามคุณนั่นแหละค่ะ ที่จะ support ที่จะสนับสนุนคุณ เวลาที่คุณนะคะ อยากจะช่วยเขาหรือโปรโมทสินค้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ อันนี้แหละค่ะ เขาถึงเรียกว่าการสร้างฐานแฟน โดยมาจากการช่วยคนนั่นเองค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วคุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก หรือว่าในเรื่องของ การสร้างออนไลน์นะคะ ให้ติดตามโค้ชเอาไว้เลยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ